เข้มแข็งในด้าน ความเป็นความร่วมมือ partnership เพราะเราทำงานกับทั้งเครือข่ายเราในประเทศต่างประเทศ แต่มีความเข้มแข็งเป็นเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกด้านคุณภาพการศึกษาเพราะเราเน้นเรื่องของการเรียนรู้ที่การศึกษาที่เรียกเท่าเทียมรวมไปถึงเรื่องของ แอล อี ที่เราเปิดโอกาสให้คนมาเรียนซึ่งถ้าดูในคลิปเมื่อสักครู่มีคนเข้ามาในระบบ สองแสนกว่าคนนะครับ แอล อี ของที่ทำหลักสูตรไอทำหลักสูตรร่วมแลกเปลี่ยนหรืองานวิชาการที่เกิดขึ้นนะครับ มีโครงการที่ทำมาสักช่วงหนึ่งแล้ว น่าจะต้องขยายผลต่อนะเพื่อทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างมากขึ้นนะครับที่เรียกโครงการ Big Bang นะครับ เรื่องที่สำคัญและที่อื่นไม่มีก็คือเรื่องของล้านนานะครับมหาลัยเชียงใหม่อยู่บนแผ่นดินนี้ไม่ดูแลก็ไม่ใช่นะครับไม่ดูแลก็ไม่เรา ไม่ได้อยู่เฉพาะของเราเองเราตั้งใจได้ทำงาน แล้ว ในอดีตช่วงหนึ่งของการวิวัฒนาการของการพัฒนาการมหาลัยนั้นเนี่ย นอกจากการเรียนการสอนที่ที่ต้องสอนมากขึ้นก็ถึงจุดหนึ่งที่เราบอกว่าต้องการวิจัย และใน เหมือนเด็กตอบแตกนะครับเริ่มหัดเดินงานวิจัยก็ต้องเริ่มทำทำเสร็จตีพิมพ์แต่พอเด็กคนนี้โตมากขึ้น ยืนหยัดไปจนถึงหกสิบปีเนี่ยนะครับ เอ่อเมื่อกี้แนะนำผู้บริหารมาเล่าให้ฟังนะครับจริงๆผู้บริหารเราก็มี มอบหมายหน้าที่กันแต่ว่าเราก็ทำงาน ไขว้กันนะครับครอสกันตลอดผู้บริหารก็งานเยอะขึ้นครับเพราะว่าทุกครั้งนะครับเอาทำเรื่องนี้เรื่องนี้หน่อยแต่ก็ข้อดีนะครับมันทำให้ปรับความคิดของพวกเราเนี่ยแทนที่จะเป็นแค่อาจารย์หรือผู้บริหารที่มองเฉพาะคณะเรามองเฉพาะมหาลัยเราเนี่ย เป็นมันมีการเชิญชวนให้พวกเราคิดเปลี่ยนแปลงเยอะ เอ่ออยากจะเรียนว่านายกสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นท่านอาจารย์ของเกษตรก็เป็นท่าน สุรเกียรติเสถียรไทยนะครับอดีตรองนายก และที่สำคัญคือว่ากรรมการสภาเราคนหนึ่งนะครับก็คือท่านอาจารย์ บวรศักดิ์สุขุวรรณโนก็ไปเป็นรองนายกอยู่แล้วนะครับท่านมีความร่วมมือกับเราก็มีความเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วก็รู้จักมช.มากขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่งจากที่พวกเรานะครับทางพี่ๆสื่อมวลชนได้ช่วยกระจายข่าว
ครับเป็นเป็น เป็นเชอรี่กาแฟแช่อิ่มอุ้ย
เป็นเนื้อตรงตรง
เนื้อตรงเปลือก
แดงๆของมันนะคะข้างในเขาเอาไปทำเม็ดกาแฟแต่
แดงๆมีสาร
แต่ข้างนอกเราก็เอามาทำอันนี้ค่ะ
ก็เยี่ยมชมบูธถัดไปนะครับผมครับบูธถัดไป
โอเค ตัวแรกขอนำเสนอก็คือตัวเชอ
แล้วก็ใส่หูที่แตกต่างกันค่ะอย่างเช่นสี่หูห้าตาก็จะมีตำนานในเรื่องของ
รี่คอสนะครับเราร่วมกับคุณพลเทพเสด็จและได้รับการสนับสนุนจากสวปนะครับมาสองปีแล้วนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ผล
การความสร้างความร่ำรวยอะไรเงี้ยค่ะแล้วพญานาคก็จะ ช่วยเรื่องของการปกปักรักษาคุ้มครองพระพิฆเนศก็ช่วยในเรื่องของการประสบความสำเร็จ
ของเปลือกเชอรี่กาแฟซึ่งเขามีเขาสีแล้วเขาก็อาจจะสร้าง product ให้เกิดคุณค่าได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เดี๋ยวจะเปิดให้ได้ทดลองชิมกัน
ย้อมผมเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมาในรูปแบบขนาดเล็กค่ะ เพื่อที่จะสามารถพกพาได้ง่ายค่ะ และมาในรูปแบบของผงแปรงช่วยให้สีติดกับเส้นผมได้ดีค่ะโดยจุดเด่นของนวัตกรรมของเรานะคะ เป็นการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความปลอดภัยสูงอีกทั้งเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาว่างในการย้อมผมค่ะ